ในพระคัมภีร์นะครับในชีวิตของพระเยซูการอัศจรรย์ของพระองค์มากกว่าครึ่งหนึ่งเกิดขึ้นโดยการขัดจังหวะ คือในหมู่บ้านคานาน้ำองุ่นหมดพระองค์มางานแต่งงานเพื่อเป็นแขกคนหนึ่ง แต่เมื่อเกิดบางอย่างที่มัน interrupt มันขัดจังหวะงานแต่ง พระองค์ก็เอาตัวของพระองค์เองเข้าไปในปัญหาเหล่านั้น เวลาที่พระเยซูกำลังจะไปรักษาลูกของยายรัสแล้วก็มีความเร่งด่วนต้องไปเพราะว่าลูกเขากำลังจะตาย ขณะนั้นเองก็มีผู้หญิงเอามือเอื้อมไปแตะชายฉลองพระองค์เป็นผู้หญิงเขาตกเลือดมาหลายปีมากไปหาหมอกี่คนก็หมดปัญญาขณะนั้นเองพระองค์ก็ต้องเลือกว่าจะไปช่วยคนที่กำลังจะตายหรือกับผู้หญิงคนนี้พระเยซูเลือกที่จะหยุด และพระองค์ก็เลือกที่จะคุยที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเดียวครับจริงๆมีอีกหลายหลายตอนมากในพระคัมภีร์หรือว่าวันที่พระองค์กำลังจะนอนหลับแล้วก็มี ฟาริสี มาเคาะประตูแล้วก็ มาคุยกับพระองค์ตอนเวลาก่อนที่พระองค์จะนอน เราค้นพบว่าหลายครั้งทีเดียวในชีวิตของพระเยซูมันมี interruptions เหล่านี้มันมีการถูกขัดจังหวะแล้วทุกครั้งเลยครับเราค้นพบว่าพระเยซูนั้นหยุด และก็ให้ความสำคัญกับการ ถูกขัดจังหวะนั้น พระองค์ให้ความสำคัญกับ interruptions ในชีวิตของพระองค์อย่างมาก ส่วนมากนะครับในชีวิตผมก็เป็นชีวิตที่ ค่อนข้างมีตารางที่เยอะพอสมควรแล้วก็เป็นผม หรือเป็นเราไม่รู้ว่าเราตอบสนองกับสิ่งที่ขัดจังหวะในชีวิตของเรายังไงเรากำลังมุ่งหน้าไปทำอะไรบางอย่างแล้วก็มีคนที่ขัดจังหวะเข้ามา